หลังจากที่เราเดินอยู่บริเวณด้านใน ซอยในโซนตลาดศรีสมรัตน์นะแอดมินเดินทะลุออกมานะครับข้างห้างเจเจมอนะบริเวณประตูสามนะครับ ก็บริเวณตลาดนี้ออกได้สองด้านนะไม่ว่าจะเป็นประตูสามหรือประตูสี่ก็มาได้เช่นเดียวกันนะท่านผู้ชมอ่าเดี๋ยวตามมาดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาอัปเดต ร้านพี่บัตรด้วยนะครับไม่ได้เจอพี่บัตรนานนี่นะพี่บัตรก็นั่งอยู่นี่สวัสดีครับพี่บัตรสวัสดีครับผมอ่ะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศคร่าวๆก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับอ่ะนี่นะ อยู่บริเวณข้างห้างเจเจมอนะครับตั้งแต่ประตูสี่มาจนถึงบริเวณประตูสามนะท่านผู้ชมนะอ่าเดี๋ยวแอดมินพาเดินดูร้านแรกเป็นของพี่บัตรนะครับเป็นร้านจำหน่าย sugar glider นะครับ อ่านี่นะฮะ
อยู่ใกล้ๆ
อ่าอยู่ใกล้ๆกันอ่าขยับมานะก็เป็นร้านอาหารร้านเครื่องดื่มแบบนี้นะท่านผู้ชมนะ อ่าอันนี้พามาดูบรรยากาศคร่าวๆแล้วก็ติดจากร้านไส้กรอกร้านฮอทดอกนะครับตัวนี้ก็จะเป็นอ่าร้านจำหน่ายเจ้ากระรอกนะท่านผู้ชมนะ นี่นะฮะเป็นกระรอกนะอยู่บริเวณนี้ แล้วก็ขยับมา อีกหนึ่งร้านอันนี้พาดูคร่าวๆนะไม่ได้เจาะจงร้านใดร้านหนึ่งนะให้ดูบรรยากาศ อ่าฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นแมวครับแมวอ่า หลายสีนี่นะฮะแมวสวยๆ ถัดจากแมวเสร็จแล้วเป็นน้องหมาครับท่านผู้ชม นี่นะฮะน้องหมา น่ารักน่ารัก อ่าน้องหมาอยู่ฝั่งนี้ถัดจากน้องหมามา ก็จะเป็นอันนี้แนว exotic ด้วยนะท่านผู้ชมนะมีทั้ง horn frog ด้วยนะ horn frog ก็มีเหมือนกันอ่ะอันนี้อาจจะดูยากแอดมินขอโฟกัสนิดนึงนะเพราะว่าอยู่ในภาชนะนะอ่านี่นะฮะ horn frog นะครับ horn frog แล้วก็ฝั่งด้านนี้เป็นแมงมุมนะทารันทูล่านะครับแมงมุมทารันทูล่า อ่าอ่ะเป็นสัตว์แนว exotic นะครับอ่ะไปอีกหนึ่งร้านครับ อีกหนึ่งร้านนะครับอีกหนึ่งร้านตอนนี้บ้านปอมครับ นี่นะบ้านปอมนะครับสวัสดีครับผมไม่ได้มานานเลยนะ <laughs> ผมผมผมไม่ได้มานาน <laughs>
อันนี้เหลือแล้วนี่เหลือน้องหมาอีกสามตัวครับลูกค้าเหมาไปหลายตัว
เออ นี่นะฮะเหลือไม่เยอะนะท่านผู้ชมวันนี้นะเพราะว่าแอดมินก็เดินทางมาสายแล้วท่านผู้ชมบ่ายแล้วนะครับจะบ่ายสองแล้วเหลือไม่เยอะอ่ะบ้านปอมฝากด้วยแล้วกันนะใครที่กำลังตามหา
สวยเลยครับ
นะครับน้องปอมนะครับสวยๆอ่า
ตรวจโรคลำไส้อักเสบมีใบรับประกันให้
อ่ารับประกันให้เรียบร้อยนะครับอ่ะขยับมาอีกหนึ่งร้านครับท่านผู้ชม ร้านนี้ออกแนว exotic อีกแล้วฮะท่านผู้ชมนะอ่าขออนุญาตถ่ายนิดนึงนะครับพี่นะอ่าประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะ ก็เป็นแมงมุมต่างๆนะประมาณนี้แนว exotic นะมีบ้านพร้อมเรียบร้อยเลยนะครับเดี๋ยวยกตัวอย่างเช่นนี้นี่นี่ที่มองเห็นนะท่านผู้ชมนะอ่าประมาณนี้เลยนะครับ ประมาณนี้เลยอันนี้ก็มีอยู่หลายสายพันธุ์เลยนะท่านผู้ชมนะที่อยู่ด้านใน
วัคซีนไป
นี่นี่นี่เดี๋ยวพี่เขายกตัวอย่างให้ดูนี่นะ น้องกำลังออกมา อ่านี่นะโอ้นี่สีสวยครับท่านผู้ชม สีสวยนะ นี่นะเห็นไหมเอ่ยโอเคสวยงามครับพี่ นี่นะใครที่ ชอบสัตว์เลี้ยงแนว exotic นะครับ อันนี้ชื่อว่าอะไรครับพี่
นี่แมงมุมครับแมงมุมกระโดด
แมงมุมกระโดดโอ้แต่สีสวยนะท่านผู้ชม นะ
เรานำเข้ามาจากต่างประเทศสายพันธุ์แปลก
อ่า สวยๆเลยนะครับสวยๆเลย นี่นะท่านผู้ชมนะ อ่า
ๆลูกนะครับเยอะแยะเลยครับหลายชนิด
นี่นะ โอเคขอบคุณมากนะครับพี่อ่ะก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะท่านผู้ชมนะใครชอบสัตว์แนว exotic นะ นี่นะฮะอีกหนึ่งร้านที่อยู่ข้างห้างเจเจมออ่ะเดี๋ยวออกเดินกันต่อครับว่ามีอะไรบ้างขอบคุณมากครับ ออกเดินกันต่อครับท่านผู้ชม มาฝั่งด้านนี้อ่ามีมี แนวกิ้งก่าทะเลทรายนี่นะฮะท่านผู้ชมนะมีเต่าซูกาต้าด้วยนะครับอยู่ฝั่งด้านนี้นะครับ แล้วก็นี่เลยนี่เลย นะครับใครที่ ชอบ อ่า หางอ้วนๆแบบนี้นะครับมีมีมีเนี่ยนะน้องก็นอนอยู่ด้านในนี่นะ อ่าฝั่งด้านนี้ นี่นะครับ อืม สำหรับเบียดก็มีเหมือนกันนะครับอันนี้ก็มีเหมือนกัน อ่าเบียดก็มีเหมือนกันนะท่านผู้ชม อ่า มีหลายสายพันธุ์ให้เลือกอ่ะใครตามหาอยู่นะเสาร์อาทิตย์ก็แวะมาดูได้นะข้างห้างเจเจมอขยับออกเดินกันต่อครับฝั่งนั้นนี้ก็เป็นกระรอกนะครับกระรอก อันนี้อากาศค่อนข้างอบอ้าวนะน้องก็นอนบ้างเป็นธรรมดานะนี่นะ อ่า ใครที่ตามหาร้านจำหน่ายกระรอกนะครับแนะนำฮะข้างห้างเจเจมอเสาร์อาทิตย์ มาได้เลย นะครับถัดจากกระรอกมานะครับอ่าเดี๋ยวให้ดูกระรอกก่อน ตอนนี้รู้สึกจะ อ่า กำลังได้ feel เลยนะฮะอ่า <laughs> นะ อ่ะถัดจากกระรอกครับเป็นน้องแมวนะท่านผู้ชมนะฝั่งด้านนี้เป็นน้องแมว นะครับแมว น่ารักน่ารัก อืมด้านล่างก็มีเหมือนกัน นี่นะฮะด้านล่างก็มีเหมือนกันน้องแมว นะฮะ ถัดจากน้องแมวมาก็เป็นสัตว์แนว exotic อีกแล้วครับท่านผู้ชม พวกงูอ่านี่นะมีงู อ่างูงูงูนะครับ งูอ่า หางอ้วนๆแบบนี้ก็มีเหมือนกัน นี่นะท่านผู้ชมหางอ้วนๆแบบนี้ก็มีเหมือนกัน นี่นี่น่ารักเลย หางอ้วนๆนะครับหางอ้วนๆฝั่งด้านนี้มีให้เลือกเยอะนะ นี่นะครับ มีให้เลือกเยอะเลยอันนี้มาเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะพี่นะ อ่ามาเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะท่านผู้ชมนะ
นี่เป็นตุ๊กแกเสือดาวกับตุ๊กแกหางอ้วนนะพี่
อ่า ครับผมตุ๊กแกเสือดาวกับตุ๊กแกหางอ้วนนะครับนี่นะฮะใครตามหาอยู่นะ
เริ่มตั้งแต่หนึ่งพันบาทครับ
ราคาเริ่มต้น หนึ่งพัน บาทขึ้นไปครับท่านผู้ชม นี่ สวยๆเลย ใครที่กำลังตามหานะเสาร์อาทิตย์มาเจอคุณพี่เขาได้ข้างห้างเจเจมอนะครับ
ล็อกสิบแปดอยู่ข้างร้านข้างร้านกระรอกคลาสสิกเลยครับ
ล็อกสิบแปด อ๋อข้างร้านกระรอกคลาสสิกนะครับหรือไม่งั้นก็ลงมาประตูสี่ห้างเจเจมอนะครับเลี้ยวซ้ายมานิดหนึ่งเจอแน่นอนโอเคขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับอ่ะออกเดินกันต่อครับท่านผู้ชมอันนี้ กระรอกนะกระรอกลูกค้ากำลังเข้าร้านอยู่พอดีอันนี้แอดมินขออนุญาตเดินผ่านแล้วกันจะได้ไม่รบกวนลูกค้าของทางร้านนะอ่ะขยับมาฝั่งด้านนี้ครับน้องแมวนะครับน้องแมวน้องแมวเปอร์เซียขนยาวๆนะอันนี้รวมเลยนะท่านผู้ชมนะมีเยอะมากใครที่ตามหาแมวไปเลี้ยงนะท่านผู้ชมนี่นี่แอดมินถ่ายให้ดูคร่าวๆนะครับถ่ายให้ดูคร่าวๆสวัสดีครับผมสวัสดีครับอ่า
ครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับ
ครับผมอ่าพามาดู
มาได้เลยนะ แมวเยอะนะ
แมวเสาร์อาทิตย์นะพี่นะอ่าเสาร์อาทิตย์
ที่ร้านพี่หลังใจดี
ร้านพี่หลังใจดีนะครับ
ประตูสี่เจเจมอ
อ่าประตูสี่เจเจมอมาได้เลยนะครับ
มีให้เลือกเยอะแยะมากมาย นะครับ
ขายตามหาแมวสวยๆไปเลี้ยงนะครับ
ได้เลย
นี่นะ
มีทั้งพันขนสั้นขนยาว
อ่าสวยๆเลย นะครับทั้งขนสั้นขนยาว
หาหารือกันได้นะครับ เรื่องการเลี้ยงดูแมว
<laughs> ครับผมขอบคุณมากครับพี่หลังครับ
ครับผม
อ่าขยับมาฝั่งด้านนี้น้องหมาครับท่านผู้ชมมีน้องหมาแล้วก็น้องแมว อยู่รวมกันนะครับน้องหมาแล้วก็น้องแมวแล้วก็ ข้ามมานี่เลยฮะอ่าพันธมิตรของเราปาล์มดอเมาส์ครับ อันนี้ก็ จำหน่าย อ่าเจ้าดอเมาส์หรือว่ากระรอกจิ๋วเนี่ยท่านผู้ชมนะอันนี้ลูกค้ากำลังเข้าร้านอยู่พอดีนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะเจ้าของร้านรูปหล่อของเรานะฮะก็กำลังขายของอยู่เดี๋ยวเราเดินข้ามนะเอาง่ายๆเลยใครตามหานะครับกระรอกจิ๋วหรือว่าดอเมาส์นะครับก็แวะมาอุดหนุนได้นะปาล์มดอเมาส์นะท่านผู้ชมนะขยับมาก็เป็นน้องหมานะครับฝั่งด้านนี้เป็นน้องหมา นี่นะน้องหมาน่ารักน่ารักนะครับน้องหมาน่ารักน่ารักแล้วก็ตามมาด้วยแมวอ่านี่นะแมวแมวแมว อ่า นี่ก็มีน่ารักน่ารักเหมือนกัน นะครับลายสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับลายสวยๆทั้งนั้นเลยอันนี้ก็เป็นบ้านของน้องๆนะครับบ้านของน้องๆ อันนี้ก็ ใครที่กำลังตามหาสวัสดีครับผมแม่ค้าคนสวยของเรานั่นเองนะครับใครที่กำลังตามหา sugar glider นะครับ ไปเลี้ยงนะครับนี่เลยนะครับอีกหนึ่งร้านเราแอบดูด้านหลังแล้วกันพอดี อ่าทางร้านติดลูกค้าอยู่ด้วยนะท่านผู้ชมนะ อ่านี่นะร้านแม่ค้าคนสวยของเราอยู่บริเวณประตูสี่นะท่านผู้ชมนะ มาอุดหนุนได้เลยนะครับจะเป็นสี normal หรือว่าอ่าสีอื่นๆนะครับ ก็มีให้เลือกเยอะนะอันนี้ถ่ายให้เห็นคร่าวๆเท่านั้นนะครับ นะครับอ่าขยับมาอีกหนึ่งร้านครับ อีกหนึ่งร้านฝั่งด้านนี้ thank you อีกหนึ่งร้านนะครับ ตอนนี้ก็ มี ลิงด้วยนะครับแล้วก็มี meerkat ด้วยนะครับนี่นะฮะ นี่ สวยๆเลยนะครับอันนี้เป็น meerkat นะท่านผู้ชมนะ น้องก็มีให้เลือกหลายตัวมาก จอมซนของเรารับรองไม่เหงาแน่นอน นี่ฮะ รับรองไม่เหงาอย่างแน่นอน นะน้องนอนอยู่ด้านล่าง อ่า อันนี้ meerkat นะอ่า อันนี้นอน น่ารักน่ารักครับ น่ารักน่ารักนะ นี่นะ มีให้เลือกหลายตัวนะท่านผู้ชมนะ meerkat นะครับ meerkat นะครับ อันนี้ก็รับรองที่บ้านไม่เหงาอย่างแน่นอนนะ ใครที่กลัวว่าจะเหงานะเอา meerkat ไปเลี้ยงนี่ไม่เหงาอย่างแน่นอนนะครับ นี่มีหลายไซส์นะมีหลายไซส์ให้เลือกนะครับมีหลายไซส์ให้เลือก นะครับ มีหลายไซส์ให้เลือก นี่นะอ่ะอีก หนึ่งร้านนะครับอีกหนึ่งร้านอยู่บริเวณประตูสี่นะท่านผู้ชมนะ บริเวณประตูสี่ อ่าตัวมาล่าก็มีนะครับนี่นะฮะท่านผู้ชม มีทั้งตัวผู้ตัวเมียนะ มีทั้งตัวผู้ตัวเมียนะอ่ะเดี๋ยวเราขยับข้ามไปฝั่งโน้นกันบ้างฝั่งด้านโน้นก็ยังมีอีกนะ อันนี้คือบริเวณประตูสี่นะครับอ่าข้ามมาฝั่งด้านนี้เป็นร้านจำหน่ายไส้กรอกนะฮะร้านจำหน่ายไส้กรอกน้ำดื่มแล้วก็มีนี่เลย อ่าน้องหมาน่ารักนะครับน้องหมาน่ารักอยู่ฝั่งด้านนี้นะครับ นี่เด็กๆชอบเลย น้องหมาน่ารักโอ้วันนี้ฝั่งด้านนี้ลูกค้าเข้าร้านค่อนข้างเยอะครับ ลูกค้าเข้าร้านค่อนข้างเยอะนะครับแหมใครชอบไซครับไซ นี่นะ ไซน่ารักน่ารักนะครับไซน่ารักน่ารักปอมก็มีนะท่านผู้ชม น้องปอมก็มีเหมือนกัน นี่นะน้องปอมก็มีเหมือนกันแล้วก็ตามมาด้วยฝั่งด้านนี้เลย เบงกอเปล่าเนี่ยฝั่งด้านนี้นะท่านผู้ชมนะ อ่านี่นี่นี่ เอาใจทาสแมวครับ แอดมินเองก็ชอบนะอ่านี่นะ เอาใจทาสแมวครับท่านผู้ชมพามาดู นี่นะครับน่ารักน่ารักอ่าลองอุ้มได้จับได้นะครับ น้องมีให้เลือกหลายตัวโทษนะครับเดี๋ยวเราอ้อมมาฝั่งด้านนี้ นี่นะฮะอ้อมมาฝั่งด้านนี้
ทั่วไปหาง่ายอยู่
นี่ นี่นะครับเยอะเหมือนกันนะครับเยอะเหมือนกันนะฝั่งด้านนี้ นะฝั่งด้านนี้ มีเลือกเยอะนะแล้วก็โซนฝั่งด้านนี้สุดท้ายเลยก็ยังเป็นแมวอยู่นะท่านผู้ชมนะร้านสุดท้ายอยู่บริเวณประตูสี่ข้างห้างเจเจมอจตุจักรกรุงเทพมหานครนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาปิดท้ายด้วย นี่ดีกว่าแมวครับเพราะว่าผมเองเป็นทาสแมวครับท่านผู้ชม นี่นะกำลังน่ารักเลย อ่าน่ารักน่ารักนี่นะฮะ น่ารักน่ารัก อ่ะใครที่ตามหาสัตว์เลี้ยงอยู่นะครับก็แนะนำนะมีหลากหลายนะครับมีหลากหลาย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอ่าน้องหมาน้องแมวเป็นกระรอก sugar glider นะครับ meerkat นะประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ก็มีทั้งอาหารมีทั้งน้องหมาน้องแมวนะ แล้วก็ที่สำคัญนะ ร้านเหล่านี้จะมาเฉพาะวันเสาร์กับวันอาทิตย์เท่านั้นนะท่านผู้ชมนะเวลาก็สักประมาณ แปดโมงเช้าเก้าโมงเช้าประมาณนี้นะครับไปจนถึงสักประมาณห้าโมงเย็นอ่าประมาณนี้ห้าโมงเย็นบางร้านอาจจะอยู่ถึงทุ่มก็มีนะแต่ส่วนใหญ่ก็บอกคร่าวๆไว้ก่อนเผื่อรถติดนะครับสักประมาณห้าโมงเย็นหกโมงเย็นประมาณนี้เผื่อว่าใครสนใจนะครับกำลังมองหา ร้านจำหน่ายสัตว์เลี้ยงนะครับน่ารักน่ารักกันแนะนำครับมาอุดหนุนได้นะฮะ ส่วนเรื่องของ ช่องทางการติดต่อทางร้านอะไรยังไงแอดมินไม่ได้ขอเบอร์ไว้ให้นะแอดมินถ่ายบรรยากาศให้เห็นคร่าวๆเท่านั้นนะครับว่าถ้าท่านใดกำลังตามหาสัตว์เลี้ยงอยู่ก็ลองแวะมาเดินดูได้นะครับข้างห้างเจเจมอลล์ในช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์เวลาตามที่แอดมินบอกไปเลยนะครับอันนี้ก็มาอัปเดต ก่อนที่จะสิ้นเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดให้กับทุกท่านได้รับชมกันชื่นชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยแล้วกันนะฮะแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ